รู้ไหมครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มีไว้ทำอะไร อยู่ในรถของลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สวัสดีครับ ผมเซลตี๋ Zeekr พระราม2นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูอุปกรณ์ชิ้นนั้นนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนของรถและเอาไว้ทำอะไร อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ จะอยู่ในกระโปรงหน้านะฮะ ในช่องเก็บ ชุดปะยางฉุกเฉินนะฮะตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นตัว ปั๊มลมนะครับ คือชิ้นนี้นะฮะ ผมจะพาไปดูนะครับว่าเอาไว้ทำอะไร เอาไว้สำหรับถอดพลาสติกฝาครอบน็อตตรงนี้ฮะ หลักการทำงานนะง่ายๆฮะก็คือ ดันเข้าไปตรงที่เป็น เหนียวแล้วก็ดึงออกมาแค่นี้ครับ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนน็อตล้อนะครับ ลูกค้า ลองไปเช็คดูนะครับว่าที่หน้ารถของคุณลูกค้านั้นมีอุปกรณ์ชิ้นนี้หรือไม่ ไม่งั้นนะครับ ก็จะอาจจะเปลี่ยน น็อตได้ยากขึ้นนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ